ภายหลังจากที่ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางให้ประกันตัวพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมกับพวกรวม 8 คน ซึ่งเป็นจำเลยในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ กรณีร่วมกันช่วยเหลือหรือปรับความเร็วรถยนต์ที่นายวรยุทธหรือบอสผู้ต้องหาในคดีขับรถชนดาบตำรวจวิเชียร กลั่นประเสริฐผู้บังคับหมู่งานปราบปรามสน.ทองหล่อเสียชีวิตเมื่อวันที่ 3 กันยายน 2555 ซึ่งในวันนี้ศาลได้นัดสอบคำให้การจำเลยทั้ง 8 คน โดยเมื่อเวลาประมาณ 9:20 น.พลตำรวจเอกสมยศได้เดินทางมาถึงศาลอาญาคดีทุจริตด้วยรถตู้สีดำโดยมีสีหน้ายิ้มแย้มและปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนขณะที่จำเลยอีก 7 คนที่เหลือคาดว่าเดินทางขึ้นไปยังบัลลังก์ศาลแล้ว ต่อมาเวลาประมาณ 9:30 น.ศาลเริ่มการพิจารณาโดยระบุว่าวันนี้จำเลยมาครบทั้ง 8 คนสำหรับคดีนี้ศาลกำหนดจะใช้เวลาในการพิจารณาไม่เกิน 7 เดือนจากปกติต้องใช้เวลา 1 ปีกรณีที่ศาลให้ประกันตัวหรือปล่อยตัวชั่วคราวส่วนเหตุผลที่ต้องกำหนดระยะเวลาเร็วขึ้นเนื่องจากเป็นคดีที่สาธารณชนให้ความสนใจและขอความร่วมมือคู่ความทั้งสองฝ่ายไม่ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนทุกช่องทางรวมถึงช่องทางออนไลน์จนกว่าการพิจารณาของศาลจะแล้วเสร็จซึ่งศาลจะมีการพิจารณาคำพิพากษาอย่างเป็นธรรมกับทุกฝ่ายจึงขอความร่วมมือให้คู่ความทั้งสองปฏิบัติตามกำหนดระยะเวลาของศาลอย่างเคร่งครัดเพื่อไม่ให้ระยะเวลายืดเยื้อออกไปสำหรับในวันนี้จำเลยที่ 1-8 ได้ให้การปฏิเสธและขอต่อสู้ส่วนฝ่ายโจทก์ขอแก้คำฟ้องเพราะเห็นว่ามีข้อบกพร่องโดยจะทำให้แล้วเสร็จภายในวันศุกร์ที่ 13 กันยายนนี้ ในส่วนของพยานหลักฐานที่ฝ่ายโจทก์ได้ยื่นต่อศาลมีทั้งหมด 344 พยานประกอบด้วยเอกสารทั้งหมดประมาณ 30,000 หน้า 15 ลัง 75 แฟ้มพยานบุคคล 21 ปากนอกจากนั้นเป็นพยานวัตถุทั้งนี้ศาลนัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 3 ธันวาคม 2567 โดยภายหลังการตรวจพยานหลักฐานจะเป็นการจัดทำคำแถลงศาลภายใน 30 วันหลังจากนั้นศาลจะทำคำพิพากษาทันที